สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเปิดคลิปการงานการเงินกันแล้วนะคะ เป็นของชาวราศีมีนนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุกกำลังใจทุกติดตามทุก Subscribe เลยนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอฝากขอบคุณจริงๆสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ โอเค มา ขอเปิดการงานการเงินของชาวมีน หนึ่งถึงสิบห้า นี้หน่อยนะคะ มาแล้ว Six of Cups Devil อืม Four of Cups Judgment มาเลย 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 โอเค เพชร อ่า ดูเหมือนเรื่องงานของคุณน่ะ ที่ผ่านมาคุณผิดหวังอะไรหรือเปล่า หรือคุณ เหมือนกับบางคนอาจถูกพักงานก็ได้นะ บางคนอาจถูกพักงานหรือผิดหวังกับเรื่องงานที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ อ่า แล้วก็เป็นช่วงที่คุณแบบว่า คุณยังยังอยากจะกลับไปที่เดิมอะนะ ในกรณีของคนที่ทำงานในองค์กรนะคะ คุณยังอยากจะกลับไปที่เดิม แล้วคุณก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทางถึงที่ใหม่เลย ยังมองไม่เห็นว่า เอ้ย คุณมีเรื่องที่ใหม่อะไรเลยนะคะ คุณรอ รอ รอเวลาเท่านั้นเอง เป็นคุณ เป็นช่วงที่คุณรอเวลาว่า เอ้ย คุณอยากกลับไปทำงานที่เดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าเร็วๆเนี้ย เร็วๆเนี้ย โอกาสที่คุณรอคอยอ่ะ ที่คุณหวังไว้ว่างานของคุณน่ะ จะงานของคุณจะจะได้รับโอกาสนั้นไหมนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับโอกาสนะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อเจรจากับ เอ่อ ที่แน่ๆ มองเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ เป็น เอ่อ หรือว่าเป็นหัวหน้างานของคุณก็แล้วแต่นะคะ คุณน่าจะได้รับโอกาสกลับไปทำงานที่เดิมนะ เดี๋ยวดูซิว่าใช่หรือเปล่าเอ่ย ดูเหมือนคุณก็ยังไม่มีโอกาสที่เรื่องเรื่องเริ่มงานใหม่ชัดเจนมากจริงๆค่ะ ยังไงเสียเรื่องเรื่องงานของคุณน่ะ มองดูว่าคุณก็ยังไม่หลุดจากที่เดิมแหละ แล้วก็มองไม่เห็นที่ใหม่ด้วย เพราะคุณว่าอยากจะอยากจะไปทำที่เดิม หรือคนที่ทำที่เดิมอยู่แล้วอ่ะ คุณแบบคุณไม่พอใจในตำแหน่งหน้าที่การงานของของคุณอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ตาม หรือคุณแบบว่าหวัง หวังว่าคุณอยากจะได้เลื่อนขั้น คุณอยากจะได้ความสำเร็จ คุณอยากจะได้อะไรก็ตามในผลงานของคุณเนี่ย ทุกสิ่งอย่างอ่ะมันจะเข้าตากรรมการเนาะมันจะเข้าตาผู้ใหญ่เขาจะมองเห็นคุณค่าของคุณมองเห็นความสามารถของคุณนะคะทำให้คุณได้รับโอกาสเนาะได้รับโอกาสที่ว่าหนึ่งแหละบางคนอาจจะได้กลับไปทำงานที่เดิมสองหรือบางคนอาจ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอืม ดูแล้วน่าจะดีมากๆนะเนี่ยของชาวมีนนะ อือฮึ น่าจะดีเลยอะค่ะเพราะว่าอย่างกรณีถ้าใคร เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วหรือทำงานของตัวเองอยู่แล้วอะไรก็ตามเนี่ยมองดูว่างานของคุณเนี่ย ยังไงเสีย ไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่คุณอยากจะขยับขยายกิจการของคุณหรืออยากให้งานของคุณดีกว่านี้เนี่ย งานของงานเดิมที่คุณทำอยู่นะคะงานหลักของคุณอะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมีแนวโน้มว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทิศทางที่ดีโอกาสความมั่นคงของงานของคุณอะมันจะเริ่มมั่นคงขึ้นมันจะเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นมันจะเริ่มเป็นที่ยอมรับของ เอ่อของ คู่ค้าของคุณมากขึ้นนะคะในกรณีของคนที่ทำส่วนตัวนะโอเคถ้าเรื่องงานของคุณก็ดีมากแล้วอะเริ่มดีดีเลยแหละนะคะคิดว่าน่าจะดีนะคะเดี๋ยวมาดูซิการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย การเงินของชาวมีหนึ่งถึงสิบห้านี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะ ดวงอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงกับใครบ้างนี่ก็คือการเปิดดวงโดยรวมนะคะ อืม ของชาวมีนเป็นยังไงบ้างคะ มันน่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะ ขอดูสิ โอเค สวยงามมาก ขออีกใบขอให้สวยงามนะจ๊ะ มองดูการเงินของคุณเป็นไปในทิศทางเดียวกับการงานนะขอให้สวยงามนะเนี่ย โอเค การเงินของคุณเนี่ยเรามองว่าก็น่าจะเป็นไปในทิศทาง เดียวกับการงานนั่นแหละนะการเงินของคุณนะคุณจะได้รับ คุณจะได้มีโอกาสเงินหนักของคุณนะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะเนื่องจากคุณอาจจะได้รับโอกาสจากหนึ่งแหละผู้ร่วมงานหรือหุ้นส่วนการค้าหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง ในเรื่องการงานของคุณด้วยนะคะเกี่ยวข้องทุกสิ่งอย่างคือมันมาเป็นวงจรเดียวกันนะนะคุณจะได้รับโอกาสและได้รับเงิน เรื่อยๆหรือในบางคน บอกเลยว่าในบางคน มีหุ้นส่วนหรือมีใครก็ตามเนี่ย จะช่วยให้การเงินของคุณน่ะ มีรายได้เข้ามานะคะหรือบางคนอาจจะได้เงินจากคน ด้วยความเสน่หาก็เป็นได้บางคนได้ได้เงินจากความเสน่หาหรือบางคนรอคอยเงินหรืออะไรก็ตามมาทุกสิ่งอย่างอ่ะปัญหาที่คุณ พยายามจะคลี่คลายหรือพยายามจะอะไรก็ตามเนี่ยที่คุณมองเห็นปัญหาตรงนั้นแล้วหรือว่ามองเห็นปัญหาแล้วคุณยังเคลียร์ไม่ได้สะสางไม่ได้ในเรื่องส่วนของการเงินของคุณนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเออมีติดขัดอะไรบ้างเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยในเรื่องการเงินไม่ว่าคุณกรณีคุณเป็นหนี้หรืออะไรก็ตามอย่างนี้นะ คุณจะได้รับโอกาสคุณจะมีคนสนับสนุนคุณจะมีโอกาส มีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณมา support เรื่องการเงินของคุณและรายได้ของคุณก็ดูเป็นไปทิศทางเดียวกับงานเลยค่ะว่าดูว่ายังได้มาเรื่อยๆนะคะยังได้มาเรื่อยๆแน่ๆแล้ว เป็นช่วงที่ คุณโอเคอ่ะคุณโอเคทั้งงานทั้งเงินเลยอ่ะเนี่ย บางครั้งอาจจะมีอุปสรรคไปบ้างหรือบางครั้งกรณีแบบว่า อืมคุณจะ แก้ไขปัญหาอะไรก็ตามในส่วนของการเงินอ่ะคุณเหมือนว่าบางทีที่ผ่านมาคุณอาจจะยังแก้ไขไม่ได้หรือว่าคุณเหนื่อยคุณแบบท้ออะไรก็ตามเนี่ย ช่วงนี้บอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่ โอกาสการเงินของคุณน่ะ มันจะโอเคมากๆคุณจะได้รับเงินของคุณน่ะจะได้มามาเรื่อยๆแน่นอนนะคะแล้วคิดว่าคุณก็ชิลมากเลยแหละช่วงนี้ คิดว่า หนึ่งถึงสิบห้า นี้ยังไงคุณก็ชิลทั้งงานทั้งเงินเลยนะคะโอเค มาเดี๋ยวดูซิว่าโชคลาภของคุณมีบ้างไหม เนาะ มาดูซิว่าโชคลาภพอมีบ้างไหมอันนี้ก็ได้ งานเงินดีแล้วโชคลาภพอมีบ้างไหมคะชาวมีน มาจากไหนคะโชคลาภ งานของคุณน่ะถ้าคุณตั้งใจอ่ะ แน่วแน่ทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จ ความประสบความสำเร็จโอกาสนั้นจะมาถึงคุณนะคะผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นด้วยกรณีทำงานในองค์กรน่ะมันเข้าตากรรมการช่วงเข้าตากรรมการดีกว่านะ หรือแม้กระทั่งใครทำงานธุรกิจของตัวเองอ่ะ อยากเสริมเติมแต่งอยากขยายธุรกิจเอาเลยลุยโลดเลยนะคะ โชคลาภของคุณก็น่าจะมาจาก หนึ่ง ที่มองเห็นก็คือ น่าจะเป็น จากเรื่องงานของคุณซะมากกว่านะจากเรื่องงานของคุณแน่ๆ เอ่อ จากเรื่องที่คุณ หนึ่งละ ที่คุณเคยเคย ไม่ให้โอกาสใครบางคนหรือคุณเคยติดหนี้หรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือใครเคยเป็นหนี้คุณน่ะนะคะเออเขาจะ อาจจะเข้ามาให้คุณแบบฟุกๆนะมาใช้คุณน่ะมาใช้เงินคุณแบบฟุกๆโชคลาภตรงนี้น่าจะได้อยู่แหละแล้วโชคลาภของคุณก็น่าจะมาจากหนึ่งเลย คนสนับสนุนคุณนั่นเอง นะคุณคนรอบข้างต้องบอกว่าคนรอบข้างอ่ะที่สนับสนุนที่คอย support คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าใครคอย support คอย support การเงินของคุณนะคะ ดูดิ โอเค อืมโชคลาภก็ อาอาจจะมาจากเล็กๆน้อยๆหรือมีโชคเล็กๆน้อยๆบ้างอาจจะมาสิ่งที่ คุณไปทำบุญไปอะไรมาก็ตามเนี่ยหรือ มองเห็นแล้วว่าถ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากอะไรอ่ะหรือจากความฝันยังมองไม่เห็นนะคะโชคลาภส่วนมากอ่ะมาจากการกระทำของคุณมากกว่า อาจจะไม่ได้มาจากเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่มากนักนะคะอาจจะมาการจากการกระทำจากการงานของคุณหรือจาก เงินที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้ตรงนั้นมาละ ยังไงก็คุณคิดว่าอุ๊ยสงสัยฉันไม่ได้เงินตรงนี้มาแล้วแน่ๆโชคของคุณน่าจะเป็นมาจากทางนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่น่าจะมาจากการกระทำอ่ะไม่ใช่มาจาก ไม่ใช่มาจากความฝันหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยโชคลาภส่วนมากจะมาเกี่ยวกับสายงานหรือว่าเกี่ยวกับ กับเงินที่คุณรอแล้วคุณคิดว่าคุณไม่ได้อ่ะนะจะมีคนมาให้คุณจริงๆมันจะมีคนมาให้คุณจริงๆนะคะในส่วนเรื่องโชคของคุณหรือเงินฟุกๆอะไรก็ตามทั้งหลายทั้งปวงแล้วแต่นะคะ ของชาวมีนโอเคนะเริ่มโอเคมากๆเลยอ่ะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ อืมแต่โชคจากการเสี่ยงก็ยังมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะ ยังมองไม่เห็นสักเท่าไหร่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองเสี่ยงจากเลขทะเบียนรถได้ ได้อย่างเดียวนะคะของชาวมีนนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่า เดี๋ยวเขาสรุปอะไรให้คุณ โอเคมากๆเลยของชาวมีนเนี่ยการงานการเงินอ่ะ มันสวนทาง กับอะไรบางอย่าง อือฮึมา อือหือ ต้องบอกเลยว่า ยิ้มมาก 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 ต้องบอกอย่างนี้ นะคะ เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่างอะ อะไรก็ตามที่ผ่านมาที่คุณโดนระงับหรือโดนอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินคุณคุณหยุดชะงักมันเนี้ยก่อนหน้านี้มันมีการแบบ หยุดชะงักคุณจะได้โอกาสนั้นจริงๆคุณจะได้โอกาสนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้โอกาสนั้นไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันโอเคมากๆสำหรับคุณเลยมันเริ่มเห็นช่องทางมันเริ่มเปิดทางให้คุณ มากๆเขาบอกว่าที่ผ่านมาต่อให้คุณเซ็งชีวิตยังไงอะไรยังไงเนี่ย ต่อให้คุณเบื่อหน่ายชีวิตยังไงด้วยสภาวะจิตใจของคุณเบื่อหน่ายเรื่องอื่นก็เป็นไปได้อาจจะไม่ใช่เรื่องงานหรือเรื่องเงินก็เป็นไปได้แต่คุณทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คุณกลับโชคดีในส่วนของเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรามองว่าเป็นแบบนี้นะอืม เรามองว่าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ โอเคเรื่องงานก็น่าจะเป็นอยู่ที่เดิมๆแหละทำที่เดิมๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจะดีขึ้นโอกาสของคุณมันเปิดออกมาแล้วล่ะการเงินของคุณก็ดูเป็นว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้ทั้งหลายแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีลงตัวเริ่มบริหารจัดการได้ มากทีเดียวช่วงนี้คิดว่าต้องบอกว่ามากทีเดียวนะคะมันอาจจะสวนทางอะไรบางอย่างเท่านั้นเองแต่ถ้าเราเรื่องการงานการเงินเราไม่ตกแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ชีวิตเรามีกำลังใจเนาะ ถึงแม้กระทั่งว่าที่ผ่านมาคุณดูเหมือนเบื่อหน่ายชีวิตจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่การงานการเงินของคุณก็ยังโอเคอยู่เอาใจช่วยของคนราศีมีนจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ก็น่าจะเป็นคลิปของราศีธาตุละชาวมีนก็คือธาตุน้ำแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ